กระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ คาดตัวเลขอาจจะพุ่งถึง 20 ล้านคนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร ข่าวดีนะคะสำหรับใครที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยืนยันมาแล้วถึงจะมีการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่บัตรคนจนตัวเก่ายังคงกดเงินสด แล้วก็รูดซื้อสินค้าได้เหมือนเดิมตามปกติ จนถึงเดือนกันยายน 2565 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งล่าสุดค่ะกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยในการเตรียมความพร้อมการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่แล้วนะคะ คาดว่าบัตรคนจนอาจจะพุ่งถึง 20 ล้านคน พร้อมเปิดลงทะเบียนในส่วนของการใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนใบเดิมค่ะ ซึ่งในส่วนของใบเดิมหลายคนก็สงสัยนะคะว่ายังคงรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็กดเงินสดได้เหมือนเดิมหรือไม่ ซึ่งวันนี้ได้รับคำยืนยันจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมเปิดให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย เข้ามาลงทะเบียนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างให้ทางธนาคารไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสิน แล้วก็ธกสเสนอเงื่อนไขในการจัดทำระบบเพื่อลงทะเบียนดังกล่าวด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของกระทรวงการคลังตอนนี้กำลังจัดทำการลงทะเบียนบัตรคนจน ให้พี่น้องประชาชนใช้บัตรคนจน เพราะรอบนี้จะกำหนดใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนใบเดิม แต่บัตรคนจนตัวเดิมนะคะ ก็ยังคงรูดซื้อสินค้าได้เหมือนเดิม กดเป็นเงินสดได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าเมื่อใช้บัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะคะ จะสามารถกดเงินสดได้ในช่องทางใด แล้วก็เบื้องต้นน่าจะเป็นในลักษณะของการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะ คาดว่าในการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินเพิ่มจากปัจจุบันที่มีอยู่ประมาณ 13 ล้านคน เนื่องจากว่าสถานการณ์นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอาจจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการลงทะเบียนรอบใหม่อาจจะพุ่งถึง 20 ล้านคนทั่วประเทศค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะ คุณผู้ชมว่าในส่วนของบัตรคนจนในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้มีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ เพื่อความแม่นยำในการระบุตัวตนของผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุด แล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณในการจัดสรรช่วยเหลือจากทางภาครัฐให้กับพี่น้องประชาชนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งคาดว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความสนใจมากขึ้นค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติในการลงทะเบียนนั้นนะคะ ได้มีการปรับปรุงจากเงื่อนไขเดิม ที่จะมีการพิจารณารายได้เป็นรายบุคคล แล้วก็เป็นรายครัวเรือน โดยกำหนดรายได้ต่อหัวไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็ยังกำหนดเงื่อนไขใหม่นะคะ ที่ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีการถือครองบัตรเครดิต ไม่มีหนี้สินบ้านนะคะ ราคาไม่เกิน 1.5 ล้านบาท แล้วก็ไม่มีหนี้ยานพาหนะนะคะ รวมแล้วไม่เกิน 1 ล้านบาทด้วย ส่วนทรัพย์สินอื่นเช่น อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เงินฝาก จะใช้เงื่อนไขที่ใกล้เคียงกับเงื่อนไขเดิม แต่จะพิจารณาทรัพย์สินของบุคคลในครัวเรือนแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดกระทรวงการคลังเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คาดตัวเลขอาจจะพุ่งถึง 20 ล้านคนค่ะ หากมีความชัดเจนอะไรยังไงในวันเวลาจริงๆนะคะ ที่มีการระบุชัดเจนเดี๋ยวจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ